จำไว้นะ คนอื่นจะดูถูกเรา ก็ไม่เจ็บเท่าญาติพี่น้อง หรือคนใกล้ตัวเรามาดูถูกกันเองหรอก และบางครั้งเราก็ไม่แคร์หรอกนะว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง ใครจะด่าจะว่าอะไรให้เราเสียหาย เราก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ และก็ไม่อยากยุ่งด้วย เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา เราก็เลยไม่จำเป็นต้องแคร์เท่าไหร่ แต่บางครั้งที่คนใกล้ตัวเรา คนที่เราคิดว่าเขารักเรา และเราก็รักเขา คนที่เปรียบเสมือนเป็นญาติพี่น้องของเรา กลับมาดูถูกกันเองแบบนี้มันเจ็บมากเลยนะ เป็นใครก็ไม่น่าทนไหวหรอก อย่างน้อยต่อให้คนทั้งโลกไม่มีใครเข้าใจเรา แต่มีญาติพี่น้องหรือครอบครัวที่เข้าใจ เพียงเท่านี้มันก็สุขใจมากพอแล้ว เพราะปกติแล้วคนเป็นญาติพี่น้องกัน ก็ควรที่จะช่วยเหลือ หรือให้กำลังใจกัน ไม่ใช่มาดูถูกหรือตัดพ้อกำลังใจ ถ้าเป็นคนข้างนอก หรือคนที่รู้จักแค่ผิวเผินมาดูถูกเรา เราก็ยังเฉยๆนะ แต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่เรารักและไว้ใจมาดูถูกกันเองแบบนี้ ไม่ว่าใครก็ไม่โอเคกันทั้งนั้น จำไว้นะ อย่าดูถูกกันเลย หันมาใส่ใจความรู้สึกของคนใกล้ตัวให้มากๆ จะดีกว่า เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเป็นโลกทั้งใบสำหรับเขาก็ได้